สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกร คนโสดนะคะ เรามาสโคปค่ะ คนโสดสามเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวโสด อ่า คร่าวๆนะคะ เป็นการเปิดแบบสาธารณะ อาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยมากๆ เรามาดูกันนะคะว่าสามเดือนค่ะมังกรจะมีใครเข้ามาจีบไหม หรือคุณจะเกิดความรักครั้งใหม่บ้างไหมนะคะ ของชาวมังกร และความรักครั้งเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ก็ต้องอ่าขอยกให้ชาวโสดนะคะ ใครที่มีปัญหาในความรัก หรือใครที่มีคู่รักมีครอบครัวอ่าไว้ไปติดตามในคลิปปกติทั่วไปคลิปความรักทั่วไปนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะมังกรเป็นยังไงบ้างนะ ตัวตนของคุณนะคะ โอ้โห โอ้ โอ้ มังกร ปัจจุบันนะคะ ใจของคุณอะ จะมองในมุมมองว่า คุณยังมีมีไปนึกถึงอดีตอยู่เลยนะ แต่การนึกถึงของคุณอะอาจจะนึกถึงในลักษณะที่ว่าที่ผ่านมาฉันเหนื่อยมากเลย ที่ผ่านมาเจอความรักโอ้โหกิ๊กกักเจ้าชู้ หรือเขาไม่สนใจใยดีได้ หรือใช้ความหรือใช้ความรักเปลืองได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช้ความรักเปลือง หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กิ๊กกักอารมณ์ประมาณนั้น หรืออารมณ์ตัวตนของคุณก็ได้ค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากๆเลย แต่ทำไมความพยายามของคุณเนี่ยมันไม่เป็นผล หรือความพยายามเนี่ยเขาไม่สนใจเลยเหรอ เขาไม่แคร์คุณเลยเหรอ อารมณ์ประมาณนั้น นี่คือสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ปัจจุบันนะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า คุณ นึกถึงอดีตอะนะคะ เอ่อ เรียกว่า เสียดายใจดีกว่า เสียดายใจที่มอบให้ เสียดายความรู้สึกที่มอบให้กับความรักกับคนที่ใช้ความรักเปลืองนะคะ ใช้ความรักเปลืองไหม น่าจะใช้ความรักเปลือง ส่วนใครที่แบบว่า ตอนนี้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณก็จะรู้สึกได้เลยแหละเว้ยคนของคุณนั้นน่ะ ที่ผ่านมาคุณก็พยายามแล้วนะคะ กับความรักให้มันมีความมั่นคงนะคะ พยายามกับความรักที่มันดีๆ ความรักที่มันแบบว่า มีความยั่งยืน แต่เราก็มองในมุมมองเดิมเหมือนกันว่า อดีตเขาใช้ความรักเปลือง อดีตเขาอาจจะมีกิ๊กกัก หรือเขาจะเป็นสไตล์แบบว่า ไม่ค่อยจะสนใจความรัก อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อ่า ส่วน ที่ว่าไม่ใช่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยว ก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะเจอคู่รักในอดีตใช้ความรักเปลือง และบางเคสนะคะ เอ่อ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้ ความสัมพันธ์ที่เขาไม่ค่อยแคร์ นะความสัมพันธ์ที่เขาเขารู้สึกว่าเขาต้องการแบบนี้แหละเขาต้องการความรักแบบเนี้ยนะคะไม่ต้องมามีเงื่อนไขอะไรนะคะเขาไม่ได้สไตล์แบบว่าพวกที่ว่าต้องมานั่ง เอ่อฟูมไฟในเรื่องของความรักหรือไม่ต้องมา มีอะไรที่มันเป็นข้อแม้นะคะในเรื่องของความรักคุณอาจจะเจออดีตแบบนี้มานะ ส่วนปัจจุบันค่ะเริ่มที่อยากจะตัดสินใจได้แล้วว่าถ้าอดีตมันเป็นแบบนี้มันทำให้คุณเนี่ย นะสภาพจิตใจมันไม่โอเคแล้วทำไมเราไม่ตัดสินใจล่ะ นะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ อ่า move on ล่ะนะคะคืออารมณ์ประมาณว่าฉันก็อยู่ได้อ่ะอารมณ์ประมาณว่าฉันต้องอยู่ให้ได้ดีกว่าอย่าว่าต้องอยู่ได้เลยต้องอยู่ให้ได้ต้องตัดสินใจได้ว่าตัวเองสมควรถึงเวลาแล้วไหมที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะนั่นคืออารมณ์ของคุณส่วน อนาคตอันใกล้คุณก็ยังคาดหวังว่าจะมีคุณยังมีความหวังกับตัวเองเสมอค่ะว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นเข้ามาเนี่ย เอ่อเรียกว่า ได้ครอบครองนะคะได้ครอบครองใจเขาไม่ใช่เขามาครอบครองใจคุณคุณต้องได้ครอบครองใจเขา นะคะอ่าคุณยังมีความหวังถึงแม้ว่าที่ผ่านมา คุณจะเหนื่อยหรือที่ผ่านมาคุณจะเหมือนกับว่าเหมือนคนที่อารมณ์เหมือน ฉันสิ้นหวังอะนะคะอารมณ์เหมือนคนสิ้นหวังแต่คุณก็ยังมีการคาดหวังว่าอ่าฉันต้องมีทางเลือกใหม่บ้างนะฉันต้องมีใครที่ว่า อ่าคุณได้ครอบครองเขาเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็มองเห็นแล้วแหละว่า ชาวมังกรนะคะชาวมังกรค่ะตัวตนของคุณไม่ช้าไม่นานนะคะความหวังของคุณคุณกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะเป็นทางเลือกให้คุณได้ลอง ให้คุณได้รู้สึกว่าโอ้ฉันก็ไม่ได้เหงานี่นาฉันก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนี่นาฉันก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ขาดความรักฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่ไร้รัก นะคะมาแล้วความรักทางเลือกใหม่ บางท่านได้คู่รัก นะคะบางท่านได้ได้มาจากการไปเที่ยวก็ได้เดินทางก็ได้ได้พบรักทางไกลได้ไหมได้รักต่างถิ่นแดนไกลได้ไหมได้นะคะตรงนั้นน่ะก็เกิดขึ้นได้หรือ มองในอีกหนึ่งมุมมองมังกร ใครที่ยังไม่ลืมอดีต รู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช้ความรักเปลืองแต่คุณก็ยังหวังว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณ รู้ทั้งรู้ว่าถ้าเขาติดต่อมาหาคุณหรือคุณคบต่อกับเขาคุณก็ต้องเจ็บ อ่า นะคะจะมองแบบนี้มองว่าคุณก็ต้องเจ็บแต่คุณก็ยังมีความหวังว่าเขาจะกลับมาหาคุณหรือติดต่อมาหาคุณหรือ สรุปสุดท้ายแล้วคนที่ใช้ความรักเปลืองเขาจะมาเลือกคุณนะคะนี่คือตัวตนของคุณค่ะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เข้ามานะคะสามเดือนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะ เอ๊ะชาวมังกร แปลกๆนะ ยังไม่ลืมอดีตหรอ อ่าเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าใช่หรือเปล่าคนที่เข้ามาหาคุณค่ะเป็นใคร มาจีบคุณเนี่ยทางเลือกใหม่มานะ ปกรณ์ค่ะ อาจจะเป็นคนไกลค่ะ ทางเลือกใหม่รักครั้งใหม่จริงๆค่ะ และคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่เคยตัดจบคุณแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ อาจจะเป็น กิ๊กเก่าฐานไฟเก่าที่ตัดจบคุณไปแล้ว แต่มีความประสงค์ที่อยากจะมาติดต่อหาคุณอย่างเงี้ย ด้วยอารมณ์อำเภอใจ นึกอยากจะจบก็จบ นึกอยากจะไปก็ไป นึกอยากจะกลับมาก็กลับมานะคะ มองว่าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเรื่องของกิ๊กเก่า เท่าที่เห็น หรือคนรู้จักเก่าๆนะคะ ตรงนี้ ส่วนในบางเคสถ้าเป็นคนใหม่ เราก็มองว่าเขาเนี่ยมีความประสงค์นะ นะคะ อย่างน้อยๆ เขามาเขารู้สึกได้อะเขาคุยกับคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ อ่าอาจจะเป็นคนที่จิตใจดี อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาคุยแล้วเขาอบอุ่นใจ อยากจะเป็นเอ่ออารมณ์ประมาณว่าอ่ะคุยกันแล้วมันมีอะไรที่สาระเข้ากันนู่นนี่นั่นเข้ากันได้นะคะ นี่คือคนใหม่เลย และบางท่านโชคดีตรงที่ว่าได้เจอคนไกล บางท่านก็ปรารถนาอยากจะได้คนไกลนะคะ คนไกลตรงนี้คนไกลแบบไหนก็ได้นะคะ คนไกลแบบไหนก็ได้ แล้วก็บางท่านก็อาจจะได้ลักษณะคนมีตำหนิเข้ามาได้ไหมได้นะคะ ตรงนี้อ่ะสุดหนึ่งส่วนคนไกลแล้วแหละ เท่าที่เห็น ไม่ไกลก็เพื่อนเก่า นะเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยไหนก็ได้ กิ๊กเก่าสมัยไหนก็ได้นะคะ เก่าเก่าเก่าเลยแหละนะคะ ตรงเนี้ย อ่า ถ้าเป็นคนใจเออคนไกลค่ะ เขาอยากจะมาจีบคุณ การคบกัน การจีบกันออนไลน์ ทักทายออนไลน์ เขาก็มีกะเราก็มองว่าพอเขาได้เจอคุณอ่ะ มันเหมือนกับมันเหมือนกับอารมณ์ว่า ฟ้าลิขิตไหมที่ต้องไม่ให้มาเจอกัน ฟ้าลิขิตไหมที่ต้องให้มาคุณกับเขาต้องการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ส่งสัญญาณ เรียนรู้การพัฒนาการกัน เรียนรู้การเข้าอกเข้าใจกัน อารมณ์ประมาณนั้น และก็หมายถึงความสัมพันธ์ เขาก็อยากจะมีการคาดหวังนะ ว่า มันอาจจะมีมากกว่าการคุยนะคะ มันอาจจะมีมากกว่าการทักทายค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าการคาดหวังของเขา เขาไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เขาไม่รู้เลยค่ะว่าอนาคตคุณกับเขาจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันไหม จะได้ครองรักกันไหม จะได้คบกันเป็นแฟนไหม แต่เขาก็ยังมีการคาดหวัง คนคนนี้เป็นคนตั้งใจ กล้าคิดกล้าทำกล้าได้กล้าเสียนะ นะคะ คือกล้าเข้าหากล้าพุ่งชน กล้าจีบนะคะ กล้าจีบ ลองจีบดู อยากจะจีบ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอ้ ยิ่งถ้าใครที่มีคนรู้จักอยู่แล้วอะ เรามองว่าเขาแอบชอบคุณนี่ ฮะ รอคุณอิสระเสรีอยู่นี่ เขาแอบชอบค่ะ แต่เขาก็น่าจะรู้สึกว่าคุณก็ตอนถ้าเขาแอบชอบเขาน่าจะรู้สึกว่าคุณเคยมีใคร คุณตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่โสดก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้ารู้สึกว่า เฮ้ย ในเมื่อคุณไม่มีใครแล้วอะ ในเมื่อคุณโสดแล้วอะ แล้วทำไมเขาไม่ฉวยโอกาสล่ะ ทำไมเขาไม่ฉวยโอกาสจีบ ไม่ฉวยโอกาสแสดงออกนะคะ ถ้าเป็นคนรู้จักจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนถ้าใหม่ปิ๊งไปเลยค่ะ ได้คนไกลค่ะ อยากจะจีบค่ะ นะคะ กล้าลุยนะกล้าเปิดตัวนะ อ่า แล้วก็มีโอกาสได้พัฒนาด้วยค่ะความหวังของเขา ถึงแม้ว่าความหวังของเขาเขาไม่รู้หรอกนะคะว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนระหว่างเขากับคุณแต่เขาก็คาดหวังว่าเออเราลองมาคบค้าสมาคมกันดูเราลองมาเป็นแฟนกันดูนะคะนี่คือเขา อ่าถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะมองในมุมมองของความรักของคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมองในมุมมองของความรักของคนที่ อ่า วุฒิภาวะต้องใช้คำว่าวุฒิภาวะจะมองในมุมมองของความรักของคนที่แบบว่า อืมโตแล้วหรือมองในมุมมองของความรักที่มีเหตุมีผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็มองว่าเขาก็อยากจะปรารถนา นะคะอยากจะปรารถนาที่อยากจะชัดเจนกับคุณแหละนะคะเขาก็เป็นคนเลือกไม่ใช่ไม่เลือกนะที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนเจ็บมาแล้วก็ได้ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีประสบการณ์มาแล้วก็ได้แต่ถ้าเขาจะตั้งใจอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งเราก็มองว่าเขาก็เริ่มรู้สึกความ ความที่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะที่เขาจะรับรู้ได้ว่า เหมือนกับคุณที่เขามาเจออาจจะเป็นฟ้าลิขิตไกลกันก็คือฟ้าลิขิต นะคะตรงนี้ อืมถ้าความรักเป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะมันราบรื่นมันราบเรียบเป็นไปอย่างที่เขาคิด อ่าเขาก็อาจจะมีโอกาสชัดเจนในอนาคตได้นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นจากการไม่ไม่กล้าที่ไม่รู้เลยว่าอนาคตเป็นยังไง นะคะแต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดล่ะเขาก็รู้สึกได้ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรก็ เออเขาก็อาจจะไม่ได้คู่ควรกับคุณเนาะอารมณ์ประมาณนั้นถ้าไม่ได้อย่างเป็นที่เขาคิดนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเออก็ต้องปล่อยแหละให้คุณมีใครสักคนนึงนะที่คู่ควรเหมาะสมกว่านะคะนั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่นะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มีสองรูปแบบ มีทั้งใหม่และก็มองเห็นตรงนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่า สามเดือนค่ะไตรมาสสาม ความรักคนโสด แนวโน้มฝั่งเขาค่ะความเป็นไปได้ฝั่งเขา อยากจะใช้ความพยายามมากๆเลย นะคะ ความตั้งใจ ก็ได้ก็เสีย นะคะ เอ่อกล้าตัดสินใจกล้าเผชิญกล้ายอมรับความจริงต่างๆนานานั่นคือแนวโน้มของเขาเออของเขานะคะเราก็มองว่าเขารู้สึกว่า ถ้าเขาจะจีบคุณน่ะ เขาต้องมีความตั้งใจมากๆความจริงใจมากๆที่จะทำให้คุณได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยนะคะ หนึ่งเป็นคนจริงจังเรามองว่าคนคนนี้เป็นคนจริงจังมากๆนะคะเป็นคนจริงจังมากๆเอ่อขอดูหน่อยนะจีบยากก็ต้องพยายาม นะจีบยากก็ต้องพยายามเพราะเขาเพราะเขา เขารู้สึกว่า เขาคุยกับคุณ นะการคุยกันมันมีอะไรที่บ่งบอกว่าเอ๊ะมันมีความสบายใจบางสิ่งบางอย่าง นะคะตรงนี้แต่ถ้าเป็นเพื่อนเก่าเขารอเวลานี้มานานมากแล้วเพราะเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้เขาแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ แล้วคุณมีทางเลือกหรือหมายถึงคุณมีคนอื่นนะคะตรงนี้แต่ณวันนี้อ่าเริ่มรู้แล้วสิว่าคุณโสดแล้วนี่อ่าเขารอเวลานี้มานานแล้วค่ะแล้วเรื่องอะไรล่ะเขาจะต้องปล่อยเวลาเนี้ยผ่านเลยไปนะคะเขาไม่ยอมปล่อยเวลานี้ผ่านเลยไปแน่อยากพยายามอยากจะพยายามทำให้คุณได้รู้สึกว่าทางเลือกใหม่ก็ไม่เสียหายนี่เขาก็ไม่ได้เสียหายนี่ไม่ลองเปิดใจกับเขาดูล่ะ นะคะอารมณ์ประมาณนั้น ส่วนในบางท่านอาจจะได้คนไกลนะคะ คนไกลคนนี้ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ อยากจะมีทางเลือกอื่นบ้างในความรักเพราะเขาก็อาจจะเคยผิดหวังกับความรักเขาก็อาจจะเคยแบบว่าสูญเสียความรักมาหรือเขาอาจจะเคยแบบว่า เออเจอหักอกมานะคะเจอหักอกมาเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเขาเป็นคนไกล การที่เขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณอย่างเช่นที่บอกว่าเป็นมิตรภาพที่ยังไม่กล้าคาดหวังอะไรไกลๆ นะคะ เป็นมิตรภาพก่อนนะคะมาคุยกันก่อนถ้าคุยกันรู้เรื่องคุยกันเข้าใจนะคะส่งสัญญาณกันแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรกลมกลืนกันกลมเกลียวกันคุยกันแล้วสบายใจ คนคนนี้เขาก็อาจจะอยากจะชัดเจนกับคุณในวันข้างหน้า นะอยากจะชัดเจนเหมือนกันไม่ใช่ไม่อยากจะชัดเจนแต่ณวันนี้ณวันนี้เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาจีบคุณเขาก็รอได้ นะรอได้ค่ะแต่เขาจะหมั่นจีบเรามองว่าเขาจะพยายามหมั่นจีบนะเพราะเขาไม่อยากจะพลาดโอกาสตรงนี้ เป็นคนเลือกรักนะคะไม่ใช่ไม่เลือกนะ แล้วก็เป็นโอกาสมากๆเลยค่ะที่เขาจะรู้สึกว่าถ้าความรักของเขากับคุณเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนา มันอาจจะหมายถึงไปถึงอนาคต อนาคตที่มันดีๆอนาคตที่มันลงตัวได้อนาคตที่มันมีโอกาสชัดเจนได้นะคะเรามองว่าในใจของเขาเขาคาดหวังหรืออารมณ์ประมาณว่าพอเขาได้พูดคุยกับคุณเขาได้ทักทายคุณเขาได้จีบคุณแล้ว เรามองว่าเขาคิดถึงคุณอะ เรามองว่าเขาเอ๊ะทำไมเขาอาจจะมีอะไรในใจก็ได้ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องรู้จักคุณมากกว่านี้นะคะต้องเราต้องรู้จักมากกว่านี้เอาคุณเก็บไปคิดเอาเก็บไปหวังเอาเก็บไปฝันไหมมองว่าเอาเก็บไปฝัน นะเอาเก็บไปฝันของชาวมังกร นั่นคือแนวโน้มของเขานะ เท่าที่รู้ก็คือ เขาขออย่างเดียวคือ การจีบกันการพูดกันตรงนี้ขอแค่มันมีการพัฒนานะคะเขารอได้เสมอขอแค่พัฒนากันเท่านั้นเองค่ะนะคะขอแค่ว่าความรักตรงนี้มันไม่ใช่แค่ว่าจีบแล้วก็คุยกันแล้วก็เงียบหายเขาไม่ใช่ถึงเขาไม่ใช่หยุดอยู่แค่นี้แน่เขาหวังการพัฒนาถึงแม้เขาไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะก็มองว่าเขาก็น่าจะรอคุณได้นะ แนวโน้มฝั่งมังกร มังกรเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ระวังแล้วก็ระแวงนะเนี่ย นะคะระวังแล้วก็ระแวงพอสมควร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณเคยมีความทุกข์ มันทำให้คุณได้รู้สึกว่า กว่าจะเริ่มต้นอะไรกับใครน่ะบางทีบางครั้งบางคราวคุณถอดใจไปครึ่งหนึ่งละ นะถอดใจไปครึ่งหนึ่งแล้วอะแล้วคุณก็กังวลมากๆเลยอะว่าคุณจะเจ็บอีกครั้ง นะบางท่านก็กังวลว่าตัวเองจะเจ็บอีกครั้งไหม แล้วเราก็มองว่าคุณอาจจะมีอะไรในใจลึกๆที่คุณยังไม่ยอมปล่อยวางแล้วก็ยังไม่ยอมลืมเลยค่ะ ทำให้คุณจะเปิดใจกับใครเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายสำหรับชาวมังกรทั้งๆที่รักมันอยู่ตรงหน้าละหรือมีคนมาจีบละนะคะนั่นคือแนวโน้มฝั่งคุณนะ คือมีใจอยู่คนนึงมีใจให้กับใครอยู่คนนึงอย่างเช่นที่บอกเลยคาดหวังว่าเขาจะติดต่อกลับมาจะมาง้อคุณ นะคะคือยังมีใจให้กับเขาแล้วยังคิดว่าเขาคือตัวจริงเสียงจริงหรือเขาคนนี้คนเดียวในใจที่ยังไม่สามารถลืมได้ ยังคิดถึงนะคะอารมณ์ประมาณว่ายังคิดถึง ทำให้การยะทำให้ความยากที่จะเปิดใจกับใครเนี่ยมันยาก มันยากมากแล้วก็ยังมองว่า คุณก็ยังทุกข์อยู่ด้วยนะคะแล้วก็ยังมองว่าโอ้โหคุณไปให้ค่าเขาเหมือนกับว่า คุณไปให้ความหวังกับคนคนนี้ไว้เยอะเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆมันก็เลยยากหน่อย ยากหน่อยที่อยากจะเปิดใจกับคนอื่นน่ะหรือยากหน่อยที่จะเริ่มต้นใหม่เนี่ยไพ่ฟ้องมาเนี่ยฟ้องมาทั้งนั้นเลยค่ะว่าคุณมีอดีตที่คุณยังไม่ลืมที่ยังมีความรักที่คุณยังเอาใจของคุณยังไปอยู่กับเขาอยู่เลยนะคะตรงนี้ การเลือกเปิดใจ การเลือกเปิดใจการเลือกเลือกคบการเลือกเลือกดูกันไปเหมือนคนเราอ่ะเหมือนคนเราเปิดใจคุยกันไปเรื่อยๆนะคะใช้เวลาคุยกันไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะกับความรักครั้งใหม่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าแนวโน้มของคุณเนี่ย คุณลองนึกถ้าความรักถ้ามันเป็นทุกข์แล้วถ้าคุณมัวแต่ไม่ปล่อยวางความทุกข์ก็อยู่ติดตัวคุณนะคะมันเป็นความรู้สึกของการติดตัวติดตัวติดอยู่ในใจตลอดเวลาถ้าคุณไม่ปล่อยวางแต่คุณเลือกมองในมุมมองใหม่ๆเนี่ยเปิดโอกาสให้กับตัวเองกับความรักครั้งใหม่เนี่ยความรักครั้งใหม่ก็สามารถสร้างความสุขให้กับคุณได้ นะคะนี่คือ เรามองว่าไพ่เขาพยายามจะสื่อว่ามันไม่ได้สายเกินไปนะมันไม่ได้ยากเกินไปนะถ้าคุณจะลองเลือกรักเลือกเริ่มต้นรักใหม่เนี่ยแต่ถ้าคุณมัวแต่ไปยึดติดกับอดีตความรักที่แบบว่า มันยากละฉันจะเอาคนนี้ฉันจะรอแต่คนนี้ เขาทำร้ายจิตใจคุณน่ะเขาใช้ความรักเปลืองก็ได้นะคะ อ่ารักแบบนั้นมันจะมีความสุขที่แท้จริงหรอ มันเป็นความรักที่มันเป็นทุกข์อะเรามองว่าเป็นความรักที่เป็นทุกข์นะคะนี่คือแนวโน้มคุณนะที่ไพ่เขาพยายามจะเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอในอนาคตอันใกล้คุณมีโอกาสมีความสุขได้เสมอนะให้กลับมาคิดทบทวนค่ะว่าคุณต้องการเลือกรักแบบไหนต้องการเลือกรักที่มันเป็นความสุขหรือเป็นเลือกรักแบบเป็นความทุกข์ นะคะ และคนใหม่ก็สามารถมาสร้างความสุขให้กับคุณได้ไม่ใช่เขาไม่สามารถทำได้เพียงแต่คุณไม่เปิดใจเพียงแต่คุณไม่เปิดโอกาสเท่านั้นเองค่ะนะคะความสุขมาค่ะคนคนนี้ก็สามารถแสดงความจริงใจได้เช่นกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะคนในอดีต วาทศิลป์แพรวๆก็ได้เอาอกเอาใจคุณเก่งก็ได้แต่เขาเป็นคนที่ใช้ความรักเปลืองนี่ นะคะ หรือคุณพยายามกับคนในอดีตอะ แต่มันปัญหามันเกิดไปแล้วอะนะคะปัญหามันเกิดไปแล้วค่ะ กลับมาคิดทบทวนใหม่ นะคะใครที่ไม่ใช่จากชีวิตของเรา ถ้าเขาอยากจะไปทางเลือกอื่นก็ต้องปล่อยเขาไปทางเลือกอื่นบ้างนะคะเราต้องเปิดโอกาสให้กับใจของเราบ้างอย่าไปยึดติดอย่าไปไขว่คว้ากับสิ่งที่เขาไปกับเราไปจากเราไปแล้วนะคะตรงนี้ มาดูแนวโน้มคุณและเขาไหม ถ้าคุณและเขาเปิดใจกันล่ะ ความรักครั้งใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าคุณและเขาเปิดใจต่อกัน เป็นยังไงคะ เปิดใจค่ะอยากจะให้มังกรเปิดใจ เปิดใจต่อกันไม่ได้เสียหาย <laughs> โอ้พยายามลุ้นมังกรมากๆเลยนะเนี่ย เปิดใจเถอะ แต่คุณก็เปิดก้ำก้ำกึ่งกึ่ง เปิดแบบมีความกังวลเปิดแบบมีความระแวงเปิดแบบว่าไม่เปิดซะทีเดียว นะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะเปิดแบบไม่เปิดซะทีเดียวนะ ถ้าไม่ได้เปิดใจเลยถ้าคุยแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันไม่ใช่จริงๆคุณไปตัดจบเขาแน่นอนค่ะ นะเขาเสียใจนะ นะคะเขาเสียใจถึงได้มองว่าเขาจะใช้ความพยายามเขารอคุณได้ นะถ้าเปิดใจไม่แน่นะคะสิ่งต่างๆในอดีตความทุกข์ในอดีตเขาสามารถทำให้คุณลืมได้ค่ะกับความรักครั้งใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็อยากจะอย่างเช่นที่บอกแหละ คนที่เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปไหนหรอกคนที่ไม่ใช่คู่กันแล้วยังไงถ้ามันต้องจบมันก็คือต้องจบ นะ จบเพื่อให้คนใหม่ๆที่เป็นคู่กันน่ะเข้ามาในชีวิต นะ มังกร ใครแบบว่าอยู่ดีสะดุ้งตื่นฝันแปลกๆอ่ะ ก็เชื่อได้มั่นว่าคุณกำลังจะพบรักครั้งใหม่นะคะ แต่มังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมากอะ ไม่ชอบอะไรที่ คนแบบว่า เขาเรียกอะไรประชิดตัวมากเกินไปอะนะคะอารมณ์ประมาณนั้นหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัว นะคะโลกส่วนตัวไม่ชอบให้ใครมาอะไรมากมายกับคุณมากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปใครจะจีบมังกรนะ ใครจะจีบมังกรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องรอมังกรได้นะคะตรงนี้อย่าเขาเรียกอะไรอย่าประชิดตัวมากเกินไป หรืออย่าอย่ารู้เรื่องราวของมังกรมากเกินไป นะคะ โอเค รักมีโอกาสความเป็นไปได้เสมอค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่แน่นะคะคนที่จะจีบมังกรเนี่ยต้องให้เวลากับมังกรนิดนึงนะคะให้เวลาทำให้เขาได้รู้ว่าคุณมีความจริงใจแค่ไหนทำให้เขาได้รู้ว่าเขากับคุณคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีแค่ไหนนะคะสุดท้ายท้ายสุดมังกรอาจจะเปิดใจ อาจจะเปิดใจกับทางเลือกใหม่ มีโอกาสความเป็นไปได้ ทางเลือกใหม่ค่ะมีโอกาสความเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่คนคนที่เข้ามาหามังกรเนี่ยคนคนนี้ต้องมีความมั่นคงด้วยนะ นะคะถ้าไม่มั่นคงมังกรก็ไม่น่าจะสนใจด้วยนะคะ รอได้ค่ะ รอก่อนรอไปเลยจีบไปเลยแล้วก็รอไปเลยค่ะ นะคะความตั้งใจอ่ะเดี๋ยวจะพิชิตใจมังกรเองได้ได้เองไม่ใช่เองได้ได้เอง อ่าจะมองว่าคนที่มาจีบมังกรก็น่าจะรอได้พอสมควรแหละ นะคะแล้วก็ อ่ามังกรก็น่าจะลองเปิดใจดูแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ แน่นอนค่ะ ไม่น่าจะเป็นคนที่ใช้ความรักเปลืองอย่างที่คนที่อดีตที่เขาเทคุณไป นะคะเทไปแบบไม่เหลียวแลเลยแต่คุณเอาใจไปรอเขาอะ พยายามจะแบบว่าลุ้นให้มังกรเปิดใจนะมังกร รักใหม่มานะคะทางเลือกใหม่มานะ โอ้โหไพ่ใบเดิมค่ะไพ่ตัวตนของคุณด้วยใบเดิมเลยค่ะ นะคะไพ่ใบเดิมจริงๆจะมองแบบว่า จะมองแบบว่า ใครจะจีบมังกรต้องยากมากๆเลยอะทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลา ให้เวลาให้เวลามังกรได้ได้ เอ่อได้คิดว่า มันไม่ได้สายเกินไปหรอกถ้าจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถึงเวลาของมังกรแล้ว ความรักที่มันไม่ใช่คุณต้องออกมาจากความทุกข์ ออกมาจากหลุมดำได้แล้ว นะคะออกมาจากหลุมดำออกมาจากความทุกข์ได้แล้วถ้าความรักมันไม่ใช่ ถ้าคุณออกมาได้ คุณจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่งเลยแหละ มีรักที่สมบูรณ์แบบได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าอยู่ที่ตัวตนของคุณแล้วค่ะ ที่คุณไม่ยอมเอาตัวเองออกมาจากหลุมดำ นะคะเอ่อใครที่ทิ้งปัญหา ใครที่ทิ้งคุณไป ใครที่ไปแบบไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆนะคะ คุณเอาใจไปไว้เนี่ย คุณก็ไม่ได้มีความสุขหรอก เปิดใจทางเลือกใหม่ โอกาสการปล่อยวางกับอดีต แล้วก็เปิดโอกาสให้กับความรักครั้งใหม่ นะคะ แน่นอนอยู่แล้ว คุณอาจจะกลายเป็นตัวจริงเสียงจริงของใครบางคน นะคะ ของใครบางคน คุณอาจจะได้ครองใจใครบางคนที่แท้จริงได้ นี่ก็คือเรื่องของมกรคนโสดสามเดือน นะคะ ก็ขอให้มกรค่ะนะคะ มีความสุข มีความสมหวังนะ ในเรื่องของความรักชาวโสดนะ นะคะ ก็คนเราความสุขอยู่ที่ตัวค่ะ ความทุกข์ก็อยู่ที่ใจนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ ช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษก็ไปติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เอฟ ซี ที่ยังติดตามรับฟังรับชมกันนะ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลย เอฟ ซี นะคะ คือกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานในการทำคลิปนะคะ ถ้าขาด เอฟ ซี กำลังใจก็หดหู่เหมือนกันค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ